อิดานิ ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ ปัญจสัทธิสังวัชลุตตระปัญจสตาธิกานิดเวสังวัชระสหัสสานิ อติกันตานิ ปัจจุปันนกาละวัสเสนะ อัสสะยุชะมาสัสสะ ปัญจวีสติมังดินนัง วาลวเสนะปนะ ภุมมะวาโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานา ศาสนายุกาลคณนาสัลลเขตภา สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2,565 พรรษา ปัจจุบันสมัย ตุลาคมมาศสุรทินที่ 25 อังคารวาระ พระพุทธศาสนายุกาลนับจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งพระองค์สมเด็จ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น มีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับได้ด้วยประการฉนี้ อิโตปรังสักกัจจัง ธัมโมโสตโพติ เบื้องหน้าแต่นี้พึงตั้งสมนาหารจิต สดับธรรมภาสิทธิ์ ดังจะได้แสดงต่อไปโดยเคารพเทิน
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ วิสุทธิสัพพเกเสหิ โหติตุเขหินิพพุติ เจตโสโหติสาสันติ นิพพานามีติวุจจติ ติ ณ บัดนี้ จะได้แสดงศาสนธรรมธรรมะ คือคำสั่งสอนของสมเด็จพระบรมศาสดา เพื่อให้สำเร็จประโยชน์แห่งการฟังธรรม ตามสมควร ศาสนธรรมธรรมะคือคำสั่งสอนนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เพื่อให้บุคคล เป็นผู้ไม่ประมาท ถือเอาประโยชน์ปัจจุบันประโยชน์ภายหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งสูงสุดไว้ได้ ซึ่งบุคคลผู้ถือเอาประโยชน์ไว้ได้นี้ พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าบัณฑิต คือผู้ฉลาด ดังพระพุทธภาษิตที่ตรัสแสดงถึงบุคคลผู้ไม่ประมาท ถือเอาประโยชน์ทั้งสองคือประโยชน์ปัจจุบันและประโยชน์ภายหน้าไว้ได้ว่า อัปปมัตโตอุโภอัตเทอธิกันหาติบัณฑิโต ดิเทธัมเมจโยอัตโทโยจัตโทสัมปรายิโก อัฏฐาภิสมโยทีสมยาทีโลบัณฑิโตติปวุจติ ติ บัณฑิตคือผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา ย่อมถือเอาประโยชน์ทั้งสอง คือประโยชน์ปัจจุบันและประโยชน์ภายหน้าไว้ได้ จึงเรียกว่าบัณฑิต เพราะบรรลุถึงประโยชน์ดังนี้ และนอกจากประโยชน์ปัจจุบันและประโยชน์ภายหน้าแล้ว ยังได้ตรัสถึงประโยชน์อย่างสูงสุด ซึ่งบุคคลผู้ไม่ประมาท พึงบรรลุถึงได้ไว้อีกว่า อัปปมาโดอัปมตังปดังปมาโดมัจจุโนปดัง อัปปมัตตานมียันติเยปมัตตายถามตาแปลความว่า ความไม่ประมาทเป็นอมตะบท คือทางให้ถึงความไม่ตาย ได้แก่พระนิพพานนั่นเองความประมาท เป็นทางให้ถึงความตาย บุคคลผู้ไม่ประมาทแล้ว ย่อมชื่อว่า ไม่ตายส่วนบุคคลผู้ประมาทแล้ว ก็เป็นเหมือนกับผู้ที่ตายแล้วดังนี้ แม้ในเวลาใกล้จะเสด็จดับขันธ์ พระปรินิพพาน ก็ยังได้ตรัส ไว้เป็นปัจฉิมวาจา สุดท้ายไว้ว่าหันดาดานิพิกเวอามันตยามิโบ ภิกษุทั้งหลายบัดนี้ เราขอ เตือนท่านทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเดนะสัมปาเดทะ ขอท่านทั้งหลาย จงยังประโยชน์สูงสุดคือพระนิพพานให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ดังนี้ ทั้งนี้ก็เพราะว่า บุคคลผู้ไม่ประมาท ย่อมเป็นผู้มีสติระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว พร้อมทั้งปัญญาคือความรอบรู้ ในอันที่จะปรารภความเพียร ละสิ่งที่ควรละ กระทำสิ่งที่ควรกระทำอันเป็นกรณียกิจ ที่ทุกๆคนควรทำไว้เป็นประจำ ไม่ปล่อยให้กาลเวลาล่วงเลยไป เปล่า ปราศจากประโยชน์ คือว่าย่อมเป็นผู้ที่ปฏิบัติตนด้วยความภาคเพียรพยายามด้วยสติปัญญา ให้บรรลุถึงประโยชน์ปัจจุบันบ้าง ถึงประโยชน์ภายภาคหน้าบ้างถึงประโยชน์อย่างสูงสุดบ้าง อันเรียกว่าปรมัตถประโยชน์ โดยที่มาปฏิบัติตามธรรมในธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว เมื่อเป็นดังนี้ก็จักบรรลุถึงฝั่งคือพระนิพพานได้ในที่สุด อันจะก้าวล่วงบ่วงแห่งมารที่ก้าวล่วงได้ยาก กล่าวโดยสรุปคือปฏิบัติตนให้บรรลุถึงปรมัตถประโยชน์คือประโยชน์ที่เป็นประโยชน์อย่างสูงสุด การที่จะมาปฏิบัติให้บรรลุถึงประโยชน์ปัจจุบันนั้น ก็ด้วยการที่มาปฏิบัติในทิฏฐธรรมิกถะประโยชน์ คือประโยชน์ปัจจุบันอันเป็นส่วนเหตุคือ อุฏฐานสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร อารักขสัมปทาความถึงพร้อมด้วยการรักษา กัลยาณมิตรตาการคบเพื่อน คบมิตรที่ดี และสมชีวิตตาเลี้ยงชีวิตตามสมควรแก่กำลังทรัพย์ที่หามาได้ ไม่ให้ฝืดเคืองเกินไป ไม่ให้ฟุ่มเฟือยเกินไป บุคคลผู้ปฏิบัติในธรรมะทั้งสี่ประการนี้ ย่อมบรรลุถึงลาภยศสรรเสริญสุข หรือทรัพย์ยศไมตรีอันเป็นสิ่งที่ต้องการ เป็นเครื่องเกื้อกูลให้กายอันนี้ประกอบด้วยชีวิตนี้ ให้บรรลุถึงความสุขอยู่ในปัจจุบัน และบุคคลผู้ไม่ประมาทย่อมปฏิบัติให้บรรลุถึงประโยชน์ภายหน้า ด้วยคุณธรรมสี่ประการคือ ศรัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศรัทธาคือความเชื่อในบุคคลที่ควรเชื่อ ในวัตถุคือสิ่งที่ควรเชื่อ ศีลสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศีล จาคะสัมปทาความถึงพร้อมด้วยจาคะ คือการสละบริจาคปัญญาสัมปทาความถึงพร้อมด้วยปัญญาความรู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ บุคคลผู้ที่ประกอบด้วยคุณธรรมทั้งสี่ประการนี้ ย่อมยังตนให้บรรลุถึงความสุขที่เป็นภายหน้าด้วย ทำให้จิตใจนี้มีความสุขด้วย และเผื่อแผ่ความสุขของตนให้ถึงแก่ผู้อื่นด้วย อันประโยชน์ปัจจุบันนั้นย่อมเกื้อกูลแก่ตนเองแก่ชีวิตร่างกายของตนเอง และเกื้อกูลอยู่ในปัจจุบันส่วนประโยชน์ในภายหน้านั้น ย่อมเกื้อกูลถึงบุคคลอื่นบ้างย่อมเกื้อกูลจิตใจ และย่อมเกื้อกูลตลอดไปถึงการภายหน้า บุคคลผู้ไม่ประมาทย่อมปฏิบัติตามธรรมในธรรม ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว จึงสามารถบรรลุถึงประโยชน์ทั้งสองดังที่กล่าวได้ อันหนึ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปกว่านี้ ย่อมจะปฏิบัติในมรรคมีองค์แปด อันได้แก่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ อันย่อเข้าเป็นปัญญาสิกขาสิกขาคือปัญญา ย่อมปฏิบัติอยู่ในสัมมาวาจาเจรจาชอบ สัมมากัมมันโตการงานชอบสัมมาอาชีโวเลี้ยงชีวิตชอบ ทั้งสามนี้ก็สงเคราะห์เข้าในศีลสิกขา สิกขาคือศีล อันหนึ่งย่อมปฏิบัติอยู่ในสัมมาวายาโม ความเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบ ทั้งสามนี้ก็สงเคราะห์เข้าในจิตสิกขาหรือสมาธิ เพราะฉะนั้นเมื่อปฏิบัติอยู่ในมรรคมีองค์แปด อันสงเคราะห์เข้าในศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขา ย่อมชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อบรรลุถึงฝั่งอมตะคือพระนิพพาน ซึ่งล่วงพ้นแห่งบ่วงแห่งมารอันข้ามได้ด้วยยาก การปฏิบัติในมรรคมีองค์แปดหรือในไตรสิกขานี้ ย่อมมีปัญญาเป็นสูงสุด โดยที่มีสมาธิเป็นเครื่องอุดหนุน หรือเป็นบาทของปัญญา และมีศีลเป็นภาคพื้นของทั้งสมาธิ และของทั้งปัญญา เมื่อปฏิบัติดังนี้ จึงกล่าวสรุปได้ว่าย่อมปฏิบัติอยู่ในวิสุทธิมรรค คือทางแห่งความ บริสุทธิ์ และเมื่อยกปัญญาขึ้นเป็นประธาน คือว่าย่อมเห็นชอบด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา การเห็นไตรลักษณ์คือลักษณะเครื่องกำหนดหมายทั้งสามประการว่า ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ในสังขารทั้งหลาย และโดยเฉพาะในข้อวิสังขาร คือมรรคผลนิพพาน อันไม่ใช่สังขาร ย่อมชื่อว่าเป็นวิสังขาร ทั้งสังขารและวิสังขารจึงรวมเรียกว่า เป็นธรรม และธรรมทั้งปวงก็คือทั้งสังขารและวิสังขารนี้เอง ล้วนเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตน จึงไม่ควรยึดถือว่า ขันธ์ห้ารูปนามนี้เป็นเรา เราเป็นขันธ์ห้ารูปนามนี้ ขันธ์ห้ารูปนามนี้เป็นอัตตาตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อได้มีปัญญาเห็นจริงแจ้งชัดว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ สังขารทั้งปวงเป็นอนัตตาและวิสังขารทั้งปวงก็เป็นอนัตตา จึงไม่ควรยึดถือ และก็ชื่อว่าย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความเบื่อหน่ายในกองทุกข์ อันเป็นนิพพิทาเมื่อเป็นนิพพิทาคือความเบื่อหน่ายในกองทุกข์ ก็ย่อมจะสิ้นความติดใจยินดี เมื่อสิ้นความติดใจยินดี จิตก็ย่อมวิมุตติคือหลุดพ้นจากกองกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวงได้ จึงได้ตรัสไว้ว่า สัพเพสังขาราอนิจจาติสัพเพสังขาราทุกขาติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะดาปัญญายปัสสติ อะถะนิพพินตติตุเข เอสะมะโควิสุทธิยาแปลความว่า เมื่อบุคคล เห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวง ทั้งปวงคือทั้งสังขารและวิสังขารนี้เป็นอนัตตาดังนี้แล้ว ก็ย่อมเกิดความเบื่อหน่ายในกองทุกข์นี้ นี้เป็นทางแห่งวิสุทธิคือความบริสุทธิ์ความหลุดพ้นนั่นเอง อันความหลุดพ้นซึ่งเป็นวิสุทธิมรรคทางแห่งวิสุทธิดังนี้ ย่อมเป็นความ พ้นจากกิเลสทั้งปวง และความพ้นหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงนี้แหละชื่อว่าวิสุทธิสัพพเกรเสหิ ที่แปลว่าความบริสุทธิ์จากกิเลสทั้งปวง เพราะว่ากิเลสนี้แปลว่าเครื่องเศร้าหมอง เมื่อกิเลสมีอยู่ก็ทำจิตใจนี้ให้เศร้าหมอง ด้วยไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะ ทำจิตใจให้ไม่บริสุทธิ์ ต่อเมื่อพ้นจากกิเลสทั้งปวง ก็เป็นอันว่าพ้นจากเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตทั้งปวงได้ เมื่อพ้นจากเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตทั้งปวงได้ จิตจึงเป็นความบริสุทธิ์เป็นจิต ดั้งเดิม และความบริสุทธิ์นั้นก็ชื่อว่าความบริสุทธิ์จากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งปวงนั่นเอง อันหนึ่งความบริสุทธิ์จากเครื่องเศร้าหมองทั้งปวงนี้ ย่อมเป็นความดับ จากกองทุกข์ทั้งปวง เพราะกิเลสเป็นต้นเหตุ แห่งกองทุกข์ทั้งปวง ดังที่ตรัสเอาไว้ในอริยสัจสี่ ชี้ให้รู้จักทุกข์ว่า ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ นี้เป็นสภาวะทุกข์ คือทุกข์เป็นไปตามสภาพ โสกะความแห้งใจปริเทวะความคร่ำครวญ ทุกขะความไม่สบายกายโทมนัสความไม่สบายใจอุปายาสะความคับแค้นใจ นี้ก็เป็นทุกข์ กล่าวโดยสรุปย่อก็คือ ความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ย่อลงอีก ก็เป็น ความปรารถนาไม่ได้สมหวังก็เป็นทุกข์ และทั้งหมดนี้ก็สรุปย่อลงในขันธ์ห้านี้เอง อันเป็นสิ่งที่ยึดถือว่าขันธ์ห้านี้เป็นเรา ขันธ์ห้านี้เป็นตัวตนของเรา ดังที่ตรัสโดยสรุปว่าสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา กล่าวโดยสรุปย่อขันธ์เป็นที่ยึดถือทั้งห้าประการนี้เป็นทุกข์ และทุกข์ทั้งปวงนี้ย่อมเกิดจากทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ ก็ทุกขสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์นี้ ก็ยกเอาตัณหาขึ้นแสดงว่า ความดิ้นรนทะยานอยากเป็นกามตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยากไปในกามคือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจทั้งหลาย ภวตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากเพื่อความอยากจะเป็นนั่นอยากจะเป็นนี่ วิภวตัณหาความดิ้นรนไปเพื่อความไม่อยากเป็นนั่นไม่อยากเป็นนี่ ตัณหาดังที่กล่าวมานี้เป็นตัวสมุทัย คือตัวเหตุให้เกิดทุกข์ แต่ว่าก็พึงเข้าใจว่า ตรัสยกขึ้นแสดงเพื่อเป็นที่ตั้งเท่านั้น เพราะว่าบรรดากิเลสทั้งหมดตั้งต้นแต่อวิชชาคือความไม่รู้ในสัจจะที่เป็นตัวความจริง และกิเลสทั้งหลายที่บังเกิดสืบต่อจากอวิชชา ล้วนแต่เป็นตัวสมุทัยเหตุให้ทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเมื่อดับกิเลสได้จึงดับตัณหาได้ ก็ดับทุกข์ได้จึงตรัสไว้ หรือจึงได้แสดงไว้ว่า ความหมดจดจากกิเลสทั้งปวงเป็นความดับจากทุกข์ทั้งปวง อันนี้แหละเป็นหลักสำคัญที่จะให้บรรลุถึงนิพพาน จึงได้ตัดเอาไว้หรือจึงได้มีพุทธศาสนสุภาษิต หรือธรรมภาษิตแสดงไว้ต่อไปอีกว่า วิสุทธิสัพพเกรเสหิโหติทุกเขหินิพพุติ เจตโสโหติสาสันตินิพพานะมีติวุจติ ที่แปลต่อ กันไปว่า นั่นกล่าวคือความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสทั้งปวงเป็นความดับจากกองทุกข์ทั้งปวง นั้นเป็นสันติคือความสงบแห่งใจ สันติคือความสงบแห่งใจนี้แหละที่เรียกว่าพระนิพพาน เพราะฉะนั้นเมื่อกล่าวอย่าง ครอบคลุมทั้งหมด นิพพานก็คือสันติความสงบแห่งใจ และสันติความสงบแห่งใจนั้น ก็คือผลจากความดับจากทุกข์ทั้งปวง และความดับจากกองทุกข์ทั้งปวงนั้น ก็คือความบริสุทธิ์จากกิเลสคือเครื่องเศร้าหมองทั้งปวง ฉะนั้นธรรมะเหล่านี้ คือความบริสุทธิ์จากกิเลสทั้งปวงความดับจาก กองทุกข์ทั้งปวง ความสงบแห่งใจและนิพพานจึงเนื่องถึงกัน หรือจะกล่าวรวมเป็นอันเดียวกันก็ได้ จะแยกออกจากกันมิได้ต้องมีพร้อม คือจะต้องมีความบริสุทธิ์จากกิเลสทั้งปวง ดับจากกองทุกข์ทั้งปวงสงบแห่งใจ จึงเรียกรวมว่าเป็นนิพพาน ตามธรรมะที่แสดงมานิพพานจึงอยู่ที่ความสงบแห่งใจความสงบแห่งใจจึงอยู่ที่ดับจากกองทุกข์ทั้งปวง ความดับจากกองทุกข์ทั้งหลายจึงอยู่ที่ความบริสุทธิ์จากกิเลส เครื่องเศร้าหมองทั้งปวง ทุกคนผู้ปฏิบัติธรรมะในธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว คือในศีลในสมาธิและในปัญญา และเมื่อบรรลุถึงปัญญาก็ย่อมจะได้เห็นด้วยปัญญาที่ถูกที่ชอบว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงคือทั้งสังขารและทั้งวิสังขารเป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตน ย่อมจะได้นิพพิทาคือความเบื่อหน่ายในกองทุกข์ ทำให้ไม่ติดอยู่ในกองทุกข์ ทำให้วางทุกข์ทั้งปวงได้ อันนี้แหละเป็นวิสุทธิมรรคคือทางแห่งความหมดจด เป็นทางแห่งความหมดจดจากอะไรก็คือความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสทั้งปวงนั่นเอง มีตัณหาเป็นต้น เมื่อเป็นดังนี้ก็ดับทุกข์ได้เมื่อดับกิเลสได้ หรือเมื่อดับกิเลสดับทุกข์ได้ ก็ได้ ผลคือสันติคือความสงบแห่งใจ อันเรียกว่านิพพาน การปฏิบัติตามธรรมดังนี้จึงเป็นการปฏิบัติที่เนื่องถึงกันผู้ปฏิบัติธรรมย่อมได้กระแสแห่งความสงบแห่งใจ จากการปฏิบัติธรรมของตนตามลำดับ เป็นอันว่าได้ตกลงกระแสแห่งพระนิพพาน ย่อมได้ความเย็นใจได้ความสุขใจ แม้นว่าจะยังไม่บรรลุถึงพระนิพพานโดยสิ้นเชิงหรือบางส่วน เพียงแต่ได้ตกลงกระแสแห่งพระนิพพาน อันเกิดจากความสงบใจที่ได้จากการปฏิบัติ ก็ชื่อว่าได้เป็นผู้ปฏิบัติเข้าสู่กระแสแห่งพระนิพพาน ปฏิบัติเข้าใกล้พระนิพพานอันนำให้ตนได้พบกับความสุขที่เป็นความสุขอย่างยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยลำดับ การทั้งปวงนี้ต้องอาศัยความไม่ประมาท เป็นเครื่องอุปถัมภ์สนับสนุนตั้งแต่ต้นมาอันจะนำให้เป็นผู้ปฏิบัติตนเองให้ได้ประโยชน์ทั้งในปัจจุบันทั้งในประโยชน์ภายหน้าจนกระทั่งได้ประโยชน์อย่างสูงสุดคือพระนิพพาน มีอธิบายดังได้แสดงมาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ